เขาก็เลยให้คำถามมัน สมานกันอะคำถามมันไปด้วยกันได้
สมานกัน
นะ ใช่ไหม อย่างตอน AF8 อะที่อาจารย์มาสอนแล้วเนาะห้องนี้เนี่ยเนาะ
ครับ ครับ
ก็สอนเรื่องมนุษย์นิสัยไม่เหมือนกันนะบางคนเป็นกระทิงนะเขาตั้งเป้าแล้วก็ทำให้ได้
เออ
เขาก็จะหงุดหงิดถ้าเขาไม่ได้ก็จะขี้โมโหนี่ก็กลุ่มกระทิงก็จะดูเหมือนดุดุใช่ไหมคะดุดุใจร้อน
อืม
บางคนก็คิดมากแต่อดีตมานั่งคิดนะคิดพวกหมีใช่ไหมคะ
อืม
ก็จะเป็นพวกหมีใช่ไหม
อุ๊ยอย่างนี้อาจารย์พอจะบอกได้ไหมครับว่าเป็นอะไร
ส่วน โอ้ยใกล้เคียงละ
ใกล้เคียงเลยใช่ไหมฮะ
นะอย่างคู่นี้ก็จะคิดออกนอกกรอบเก่งมากยิ่งโซ่นี่ใช่เลยโซ่นี่แบบอาจารย์พาไปร่วมสร้าง product ใหม่ๆอะดี
อืม
เขาจะไม่ซ้ำใคร เขาเป็นพญาอินทรีย์เขาจะไม่ไปซ้ำใครอย่างเงี้ย
เป็นอะไรครับ
อินทรีย์
อินซี
คู่เนี้ย ดีทุกคนนะ
อืม
ถ้าขาดตัวใดตัวหนึ่งไปนี่ยุ่งเลยนะ ก็จะมีปัญหา
เพราะว่าสัตว์พวกนี้คือต้องเอื้อกันใช่ไหมคะ
จริงๆมนุษย์เราทุกคนเนี่ยที่เกิดมาเนี่ยเราเป็นคนเดียวกันหมดเลยนะ ฉันอยู่ในเธอเธออยู่ในฉันนั่นเองแล้วถ้าเราไปเกลียดใครแล้วกับเกลียดตัวเราเอง
อืม
ไม่ช้าก็เร็วมันจะกระแทกเรากลับใส่เรามา
อืม
แล้วรักทุกคน ใช่ไหมใช่ไหมเขาคือเราเราก็คือเขาแหละ เนาะ นี่